สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมกับเกม FreeFire นะฮะตอนนี้ก็0 เมตรไม่มีใครอยู่เลย เรามาเล่นกับ FC ของเรา เอ้ามันบั๊กซะแล้ว เหลือ27 คนนะตอนนี้ นี่เราจะลงโคจิมักหรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า ตรงไหนตรงไหน โรงไฟฟ้า
ที่มันดังเลย
ไป โรงไฟฟ้ากันบ้าง ไป ลุยฮะ จะไปถึงไหมเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยเพราะเราไม่ได้เอานกมาด้วย เอาน้องเอเลนมา เห็นดะ เขาเรียกผมว่าเอเลน เอเลนที่ใครใครศรัทธา เดี๋ยวซื้อมีคนมาไหมฮะ ไม่มีนะฮะเพราะว่าเครื่องตรวจจับนั้นไม่เจอ ไปวิ่งหาของกัน ชึบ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  ชึบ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  ไม่เจอปืนเลยเหรอ เกิน กดอันนี้ก่อน โอเควงแรกอยู่ตรงนี้ฮะ จะเจอปืนไหมเนี่ย เจอระเบิด อะไรวะเนี่ยเจอแต่ยาเกมนี้มันยุติธรรมอยู่ตรงไหนเนี่ย ยุติธรรมที่ผมจะเจอปืนมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ไม้ G18 ยาสโคป2อะไรวะ ไปเจอปืนเลย มีแต่ปืนไอ้นี่ ปืนหิวเลือด ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอเคอย่างน้อยก็ยังเจอปืนวะ จุบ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  โอเคขึ้นมากัน มีเกาะตรงนี้โอเคสวยอยู่ เฮ้ยทุกคน ผมได้ปืนละ พร้อมบวก กินเห็ดกัน กินเห็ดกัน ตึ้งตึ้งทำไมอ่ะกินกินกินย่อๆอย่างนี้มันจะทำให้เรากินเห็ดไวขึ้นนะทุกคน ผมเห็นเขา ย่อๆกันอ่ะ มันใช่อ่ะ เขาก็มีเวลาบอกก็บอกว่าระยะเวลากินเห็ดอ่ะ ว่ากินแล้วไม่ได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เห็ดอ่ะ แปลกนะเนี่ย ช่างเป็นคนที่แปลกเหลือเกินอ่ะ ผมมีสกาละ พร้อมบวกมากตอนเนี้ย ยากี่คน ยาเพียบเลย ทิ้งกระสุนลูกซอง ทิ้งกระสุนปืนสั้น เพราะเราเก็บมาหมดเลย <coughs> ยามี4กล่อง กระเป๋า2เรามีแล้วเรากระเป๋า3 เก็บไปเป็น5กล่องครับ เผื่อต้องใช้ ไป อยากได้ไอ้วอลมากเลยตอนเนี้ย แต่เอ๊ะไม่มีปืนเลย ไม่มีปืนเลย ผมว่าเราลงไปข้างล่างดีกว่า ตกใจเพื่อนดีกว่า นึกว่าคน มีปืนไหมเฮ้ยข้างบนน่าจะมีสไนป์หรือเปล่า เกาะสอง ผมมีสกาแล้วผมไม่เอาหรอก มียากับกระสุนเนี่ย เอาสัก6กล่องแล้วกันยา เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยสัก6กล่อง มีคนอยู่ไหมครับมาชิมอส ตึ๊บตึ๊บมีลูกซองอยู่เพื่อนเข้าไปแล้ว ไม่มีเลยไอ้วงไอ้วอก็ไม่มี ไอ้วอก็ไม่มี อันนี้คืออะไรท้ายปืนนะ อ๋อปืนสั้นนะผม มีหมวกแปลว่ามีคนฟาร์มตรงนี้ไปแล้วทุกคนนะ หมวกไอ้นี่ หมวก เก่า หมวกของไอ้เขาเรียกอะไรวะหมวกที่มันแจกมา ของเสบียงอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะ บนเขาก็น่าจะมีตัวผมว่านะ ประเด็นคือเราไม่มีไอ้วอนี่สิ ข้างบน ศพเหรอ ใช่ศพไหมเนี่ย ไม่ใช่ศพคนนี่เฮีย ครับผม นึกว่าศพ ตายไปหนึ่งตัวตายไปหนึ่งตัว ไอเราก็นึกว่าหมวก ยิงมาครับผม เพื่อนไม่มาช่วยเลยเหรอ โอ้ยยอดไม้ยังไงทุกคน โอ้เกือบแตกนะเกือบแตกนะ เกือบแตกนะ เพื่อนหลบหน่อยดิมาซุบตรงนี้ผมไม่นี่ไม่ได้นะผมเหยียบไม่ได้ ผมเหยียบไม่ได้อะ ผมไม่มีไอวอร์ดอะ ไปผม โยกย้าย เพื่อนขึ้นไปแล้วเพื่อนขึ้นไปแล้ว ผมขึ้นไปเก็บศพก่อน ช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนดาว เฮ้ยข้างล่างเกโด โอ้ยตัวนู้นนะตัวนู้น โอ้มีตัวบังเกอร์ตรงนู้นอีกตัว หมดเตี้ยเนี่ยข้างหลังเพื่อนข้างหลัง ผมไม่เห็นตัวข้างล่างอ่ะทุกคน โอ้ตายเลยแล้วไม่มีไอ้วอลด้วยประเด็นเนี่ย เรียบร้อยหมดตี้ครับผม มันตี้เดียวกันแล้วมันอยู่ข้างล่างนู้นน่ะ โอ้เกรียนนะมึง ไอเวน เนียนเลยใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย